สบายดีมาพบมาพ้อกับช่องนับหนึ่งพาลุยอีกแล้วเนาะ วันนี้สาวหนึ่งสิพามา สอนวิธีเฮ็ด อันอ้อมซี้นใส่ผักกาดซอมเนาะ ว่าวิธีเฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮ็ดแบบใดหั้นนะ สิคืออันซุมเจ้าบ่เพราะว่าคนเขตแต่ละเขตเนาะกินบ่คือกันเนาะอยากให้รู้ว่าอัน เขตอันสาวหนึ่งหรือว่าสาวหนึ่งเองเนาะกินแบบนี้หั้นนะ ก่อนอื่นเราก็ได้ซอยซี้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ซี้น <laughs> หัวสิไคร้ใส่หัวข่าเนาะสิคั่วก่อนนะ มันสิเพิ่มความหอมและความแซ่บของอ้อมซี้นเนาะ ถ้าไผมีใบขี้หูดก็ใส่ใบขี้หูดเด้อนี่สาวหนึ่งสาวหนึ่งบ่มีเนาะใส่เบิดแล้ว <laughs> เราสิได้ค้างไว้เลยเนาะ คั่วอัน ผักซอมเนาะ แล้วก็ใส่ผักบั่วหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ใส่ผักบั่วหน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้าวเบื่อทุกคนเด้อ เบื่อ เอามาคั่วซี้นกันเลยเนาะ คั่วให้ซี้นมาดซี้นสุกจักหน่อยแล้วเราจั่งค่อยเอาข้าวเบื่อลงนะทุกคน เตาบ้านนอกทุกคนเนาะใส่ฟืน ซี้นนี่เป็นซี้นควายนะทุกคนเนาะ ทำอิฐสาวหนึ่งว่าสิอ้อมใส่สานหั้นนะ แต่ก็ ไปตลาดละสานบ่มีเนาะว่าสิอ้อมใส่อันหวายหวายก็เบิด <laughs> หวายก็เบิดสานก็เบิดก็เลยว่าอ้อมใส่ผักกาดซอมนี่แหละเนาะ มาเบิ่งว่าสิแซ่บหรือบ่เนาะ เราก็ได้คั่วซี้นมาแบบ หมาดๆนะทุกคนเนาะ เห็นบ่ ค่อยเห็นเนาะ ค่อยเห็น เอาโคม เราก็สิได้เอาข้าวเบื่อลงนะทุกคนเนาะบัดนี้เนาะ ก่อนสิเอาข้าวเบื่อลงทุกคนเนาะให้เอาน้ำใส่ก่อนหรือว่าน้ำถ้าเป็นน้ำแกงก็เอาน้ำแกงเนาะนี่น้ำละลาเพราะว่าน้ำ อันแกงมันมีเนาะเราคั่วซีนเด้ เอาลงเนาะเอาตำข้าวเบื่อตำมักเผ็ดลงแต่ว่าเกลือแป้งนัวเราบ่ได้ใส่เนาะ โอ้ <laughs> อยากหลายเนาะน้ำ มักเผ็ดเอาตามความมักเลยเนาะ ใครมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะ ใครมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย อืมสงสัยสิเผ็ดพอสมควรเนาะ เราก็เริ่มปรุงกันแล้วทุกคนเนาะ ใส่เกลือเนาะ แล้วก็แป้งนัว
ใช่เลย อาชีพ
แป้งนัว
ดูจักเราเกี่ยวจะฮะ
นัวนะ
เออแล้วแบบนี้
เรื่องว่าสิ เอาของเพิ่นแทนตัวเพิ่นเก็บได้
จัดการหมดเลยไปปวดตัวเองครับ ทำอะไรกิน
ไปทางใด ออมสิน
สิบคอรักบักนาวตำบักเกลือเพิ่น
เออเนี่ยค่ะมะนาวค่ะ
นาวแล้วบักซีดา
มะนาว
พูดอยู่ในตู้คุณบอกเออบักหน้าตอนนั้น
ยังบักนาวแล้วบักซีดาค่ะ
น่าส่งสิเผ็ดเนาะ
แบบนี้แบบนี้ก็พอละ
อัน
คืนรถ
ถ้าเอาอ้อมสินอะเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วน่าจะตัดไปเลยว่า
ก็ยังหลายอยู่
คืนรถมีมีผีบ้าไปเลย
ไม่ใส่
ปุ๊บข้าวเป็นว่า
เดี๋ยวไปการฮะ
อืม
น้ำตาลน้อยนึงเด้อทุกคนเด้อ
จะเป็นต้องได้ไปเออ
เพื่อเพิ่มความนัว
หนาวกันนะ
อีล่าเอาก็ไปนอนเมื่อคืนนี่สิบสองโมงกว่า สิบสองโมงครึ่งมานอนบนร้าน
เออ
รำคาญพ่อนตัวนี่กระทอกระทอกโอ้ย ถ้าทับรถก็บอกมากินนี่
เออมื้ออื่นสิแจ่วกบ
ย่อนย่อนย่อนกินนะนะ
เออ
เขาว่านตัวเองก็ไปกิน
จะกินบ่ได้บ่
ยังลุกเยื่องบ่เขากิน
ใส่ปลาแดกเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เด้อ
ลำไปเลย
หาลิน
ทำแล้วก็นอน
เออมันไปลินใหม่
ฝนระเบิดตกอีก
มันตกกับ
จะไปเลยตอนแรง
ไปรอดไป มา
ถ้ามัน
ปลาแดกนะทุกคนเนาะปลาแดกสดๆเลย
ถ้ามันตกนะป่าก็สิกินขี้เกียมอยู่
ใส่จังหน่อย
อ่าดู คือนี่มันหนาวนะมันจะไป ถ้ามีคนบังคับนะ
โอ้ก็อยากแจ่วกบแจ่วปลาเนาะ
แต่มื้อนี้ก็คือบ่เห็นปานใดมื้อนี้ คือบ่เห็นหนาวปานใด ไป
จักแหละหากตอนแรกมาเห็นแดดมันก็จะหนาว
ไปได้
ซิมเบิ่งนะวันนี้นะ
เมื่อนั้นไปเป็นเป็นยังไงเป็นยังไงแม่งมากเลยนะ
แล้วก็
อ่า
คนละหน่วยแล้วก็ของอีกหน่วยหนึ่งของสุจ้าหน่วยหนึ่งแล้วก็
อืมแซ่บเลยทุกคนนะ
มันนั้นมันมันแม่งเลย
เราจะเอาผักลงเนาะวันนี้เนาะ
เอาหมดนะ
อ๋อคือตู้ปลูก
ปลูกไก่หม้อแล้วว่าไผ่ตู้
ให้ตั้งหารักไว้ท้องนะ
เดี๋ยว ถามตาสัวหน่อย
เออ
มาปลูกในสวนมันเปื่อยลงมานะปะ
<laughs> มัน
มันทม
มันมีแต่โหมโหมหลาย
ห้องห้องโพด ว่าแต่ก็กล้วยกับเต็มแล้วเนาะ
อืม
ปลูกข้างหน้าให้มันด้วย
บัวเนาะ
หาทางหาร
ถ้าผักยุ่มเขาก็ปรุงแล้วเนาะทุกคนเนาะ รสชาติแซ่บแล้ว ถ้าจะมีสารให้สิแซ่บกว่านี้เนาะ
เออ
มันแบบ
เที่ยงคืนฝนตกตั้งแต่สิบโมง
ความขมตัดหน่อยนึงเนาะ
กันไปไปสิบโมง
เนาะเฮียหรอบอก
สิบโมงห้าสิบ มีที่ไป
เออนั่นนะ เมื่อใดคนไปเมื่อเมื่อเมื่อเช้าคนไปตอนเช้าเลยต้มไก่
กินแล้วได้ท้าวได้
ต้มไก่ไปให้เพื่อนนะไปไปเพื่อเพื่อเสียปากข้างๆกับเพื่อคนนะ
ฝนโมแห้งน้ำบ่ไหลครับ
เลยปลาดุกน้อยตำปลาไม้ก่อนนะ
เติมเกลือจังนั้นเนาะ โอ้ เติมเกลือ
ก็จะดินซุกเดือนนั้น
อืม
หาปุ๊บแล้วออกเมื่อคืน เบ้อเบ้อไม่เรียกเขียนเบ้อ
จ่อยแรงอะ
มันกินข้าวที่มาจอยนะครับ มีพยาธิในสูง
อืม
เรื่องเกี่ยวหญ้านั่นเอง
มันไม่จัดงัวแต่ก็ไปกินหญ้า
ก็จะไปเที่ยวทางไหนวะ
หญ้าหรือว่า ตอนนี้มือเมื่อวานก้อนนะเมื่อวานนะให้หญ้าอ้อนแล้วก็เบิ่งตุ้ยแน่
เตี้ย โอ้ป้ากินได้ปะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่
เฮ้ยเก็บไผ่ตู้มาใส่นะ
เอา
ทุกคนใส่ไผ่ตู้ให้แซ่บเนาะ
เดินเข้ามาขวา
ที่เป็นที่แฮมห้อยแล้วเนาะมันจะเตรียมกินเตรียมเสิร์ฟนะทุกคนเนาะวันนี้เนาะ แล้วนะทุกคนเนาะพดออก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 รสชาติแซ่บ บริตัวถ้าแซ่บไปเลย
นี่บอก ใช้ตัว N และเชื่อมต่อกัน ต่อกัน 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 และก็ต่อกัน กลายมาเป็น
แซ่บเนาะ ไม่เสียกันแซ่บ เสียเบิด เข้าหมด เสียเบิด หากินข้าวเย็นนั่นเบิดตู้ไปยัง
สวัสดีครับ ชื่อกิตบุญดารังก็วันนี้ผมจะมาพาชมบ้านของนางสาวแหนบุญสไลเดอร์เสียงเจง บ้าน เสียงเจงชิบหาย เสียงเจงบ้าน